หนูเงินหนูหล่นนะจ๊ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ แหวนของพี่หรือเปล่าคะพอดีมันหล่นอยู่หน้าบริษัท
ไม่ใช่อะจ้ะ
งั้นหนูรบกวนพี่เก็บไว้นะคะถ้าเจ้าของเขามาเห็นพี่ก็คืนเขานะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเรา บางทีเจ้าของเขาอาจจะลำบากอยู่ก็ได้ค่ะ
ไม่ใช่ของฉันนะ
ไม่ใช่ของผมเหมือนกันครับ
งั้น นายก็เก็บไว้สิ
หลวงพ่อผมสอนไว้ว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ของเรา ต่อให้เราพยายามไขว่คว้าหามันมาเท่าไหร่ มันก็จะหลุดลอยไปครับ
ในที่สุดฉันก็ได้เป็นเลขา คงมีแต่อีพวกนาโง่เท่านั้นแหละที่หลงเชื่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อปอครับ มาจากวัดเขาตะไบ จะมาฝึกงานเป็นเลขาของท่านประธานเจครับ
ฮะ ไอเด็กวัดสภาพนี้เนี่ยนะจะมาสมัครเป็นเลขาท่านประธานใครเขารับแกเข้ามาคะนี่คุณไล่เขาออกจากบริษัทไปเลยนะ ฉันชื่อว่าคนที่จะมาฝึกงานเป็นเลขาท่านประธานตัวจริง
อย่าไล่นะครับ ผมก็จะมาฝึกงานเป็นเลขาของท่านประธานเหมือนกัน
ไม่จริงค่ะอย่าไปเชื่อนะคะไล่มันออกไปค่ะรปภนี่รปภอยู่ไหนนี่หยุดค่ะ
หยุดครับ ผมก็จะมาฝึก
พวกคุณทั้งสองคนจะได้ฝึกงานเป็นเลขาของท่านประธานเจอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าพวกคุณทั้งสองคนได้ผ่านบททดสอบมาแล้ว
บททดสอบอะไรของคุณ
ใช่ครับ ไม่มีนะครับ
ช่างมันเถอะค่ะ เอาเป็นว่าต่อไปพวกคุณทั้งสองคนก็จะได้เข้าพบท่านประธาน แล้วอีกไม่นานก็จะได้ทราบแล้วนะคะ ว่าใครจะได้เป็นเลขาของท่านประธานตัวจริง
ฮะ นี่ฉันต้องมาแข่งกับไอเด็กวัดกระจอกแบบนี้เนี่ยนะ
ต้องแข่งกันด้วยเหรอครับ <sighs> อัตตาหาเวชิตังไสโย ชนะตนนั่นแหละ ประเสริฐกว่าทั้งปวง
โอ๊ย เจคะ เจคะเจ
อ้าววาสุดที่รัก มา มานั่งตรงนี้ หงุดหงิดอะไรมาครับเนี่ย
ก็ตอนนี้สิคะ มีคนมาสมัครตำแหน่งเลขาแข่งกับฉัน
ก็ปกตินี่ครับ
ไม่ปกติ เพราะไอ้คนที่มาแข่งเนี่ยมันคือเด็กวัด ที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าที่ไหนก็ไม่รู้
ช่างมันเถอะ ถึงยังไงผมก็เลือกคุณมาเป็นเลขาอยู่ดี
คุณเจครับช่วงบ่ายนี้ ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะครับผมแค่จะมาบอกว่าช่วงบ่าย
ไม่ ฉันไม่เข้า นายไม่เข้าแทนด้วยนะ ฉันจะออกไปทำธุระกับแฟนฉัน ไปกันเถอะวะ
นี่ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมสแกนไม่ได้เนี่ยวันนี้เงินเดือนออกไม่ใช่เหรอ
เกิดอะไรขึ้นเจ
เออ ออกไปก่อนครับเดี๋ยวผมเรียก ห้าพัน ทำไมเงินฉันเข้าแค่นี้เนี่ยปกติฉันได้ห้าแสนนี่นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล ทำไมฉันได้เงินแค่ห้าพันเอง ฉันเป็นถึงประธานบริษัทเลยนะ นี่พี่คิดอะไรของพี่อยู่เนี่ย
ฉันให้แกแค่นั้นแหละ แกทำงานแค่ไหนก็ได้แค่นั้น
แล้วเงินทั้งหมดที่เหลือล่ะ
ก็อยู่ที่คนทำงานไง ห้าพันเงินเดือนประธานบริษัท ส่วนเด็กวัดก็ได้ไปห้าแสนไงล่ะ
น้อยไอเด็กวัด นี่เด็กวัด ฉันให้แกเป็นเลขาไม่ได้ให้เสนอหน้ามาเป็นประธานเป็นไงได้เงินเดือนไปห้าแสนคงสบายเลยสินะ
ใช่ ชาตินี้ทั้งชาติเนี่ย แกก็คงไม่มีวันได้แตะเงินห้าแสนหรอกมั้ง แล้วนี่แกจะทำอะไรของแกเนี่ย น้อย นี่แกคิดว่าแกจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ เจคะ มันกำลังจะขนของของบริษัทไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
นี่แกจะเอาของพวกนี้ไปไหน
ก็เอาไปทำลายไงครับ
ฮะ ทำลาย นี่แกจะทำลายของของบริษัทงั้นเหรอ แกรู้ไหมว่าของเนี้ยมันต้นทุนของบริษัทเชียวนะ เจคะ แบบเนี้ยเราเอาไว้ไม่ได้แล้วนะคะ นี่เอานี่ เอามานี่เอามานี่
ไม่ได้นะครับ
หน่อยแก แกไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจอะไรทั้งนั้น ใส่หัวไปซะ
ไป
เอกสารค่ะคุณเจ
นี่คุณ คุณเห็นไอ้เด็กวัดบ้างไหม
ค่ะ
ไม่รู้มันหายหัวไปไหนเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
อืมไม่แน่ใจนะคะ อ๋อน่าจะอยู่ที่ไซต์งานนะคะเห็นว่าต้องไปคุมโปรเจกต์ที่นั่นค่ะ
เออจริงสิ ฉันลืมไปได้ไงเนี่ย
อ๋อ คุณเจคะต้องขอบคุณคุณเจมากเลยนะคะสำหรับเงินโบนัสที่คุณเจมอบให้ทั้งบริษัทค่ะ
ฮะ ฉันงั้นเหรอ
ใช่ค่ะก็คุณเจฝากคุณปอมาแจกจ่ายไม่ใช่เหรอคะ คุณเจนี่เป็นประธานที่น่ารักที่สุดเลยนะคะแถมยังขยันเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้องด้วยแล้วก็ใจดีอีกด้วยค่ะเนี่ยคนทั้งบริษัทชมคุณเจไม่หยุดเลยนะคะ เอา คุณเจจะไปไหนคะคุณเจคะเอกเอกสารไม่เซ็นเหรอคะ
อ่า ทำงานเสร็จแล้วมารับเงินกันได้นะครับ เงินนี่คุณเจตั้งใจเอามาให้เป็นโบนัสในการทำงานหนักสำหรับพวกคุณ
โห คุณเจนี่เป็นประธานบริษัทที่ดีจริงๆ
อื้อหือพวกเรานี่โชคดีมากเลยครับ ที่มีหัวหน้าแบบเนี้ย
อ่าอ่ารับเงินนี่ไป นี่รู้ไหมคุณเจตั้งใจมาลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะ แต่ช่วงเนี้ยคุณเจเขางานเยอะ ยังมีโปรเจกต์ต้องไปดูอีกตั้งหลายโปรเจกต์ ก็เลยยุ่งไม่มีเวลามาเลย ก็ได้แต่ฝากฉันนี่แหละให้มาจัดการแทน แล้วเขายังฝากมาบอกอีกนะว่าข้าวปลาอาหารเนี่ยอย่าให้ขาด คนงานจะได้มีแรง
เป็นบุญของพวกเราจริงๆนะครับ
นี่เราเข้าใจผิดไปหมดเลยเหรอเนี่ย
ในปอระวัง
นายปอ นายปอตื่นสิ นายปอใครก็ได้ช่วยด้วย พวกนายไปตามรถพยาบาลมาที นายปอตื่นสิ ฉันขอโทษนะที่เข้าใจนายผิดไป นายปอตื่นก่อน นายปอ
คุณวาเข้าไปไม่ได้นะคะ
อะไรกันทำไมฉันจะเข้าไปไม่ได้ หลีกไปฉันบอกให้หลีกไป
ไม่ได้นะคะยังไงฉันก็ไม่ปล่อยให้คุณวาเข้าไปหรอกค่ะ
ทำไมฉันจะเข้าไปไม่ได้
คุณวาไม่ได้ค่ะคุณวา
เพราะฉันเป็นคนสั่ง เธอมีปัญหาอะไรไม่ทราบ
นี่มันไอ้ขอทานคนนั้นนี่แกจะมาลองใจอะไรอีกไม่ทราบ เขาจ่ายเงินที่แกไปวันนั้นอะมันไม่พอหรอก
ท่านประธานใหญ่คะฉันพยายามจะห้ามผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะ แต่
อะไรกัน ท่านประธานงั้นเหรอ
ฟางเธอไปทำงานของเธอต่อเถอะ ส่วนเธอ รีบออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉัน
อ้าวพี่หมิวมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะครับ
พี่หมิว พี่หมิวยอมลงทุนปลอมตัวมาเองเลยเหรอเนี่ย
ใช่ นี่พี่หมิว พี่สาวผมเอง
เจคะ พี่หมิวของเจอ่ะจะไล่วาออกจากบริษัท เจช่วยพูดอะไรให้หน่อยได้ไหมคะไหนบอกว่าจะให้วามาเป็นเลขาไง
ถือซะว่าผมไม่ได้พูดแบบนั้นก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถทำงานร่วมกับคนที่มีจิตใจอำมหิตอย่างคุณได้
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ
แล้วเขายังฝากมาบอกอีกนะว่าข้าวปลาอาหารเนี่ยอย่าให้ขาด คนงานจะได้มีแรง
เป็นบุญของพวกเราจริงๆนะครับ
น้อย ไอเด็กวัดคิดจะทำดีเอาหน้า คงหวังว่าจะได้เป็นเลขาสินะ คนอย่างแกมันต้องโดน
ในปอระวัง
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะเจตอนนั้นเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอะให้อภัยฉันเถอะนะคะ
อารมณ์ชั่ววูบงั้นเหรอ แล้วที่แกเนี่ยยักยอกเงินบริษัทฉันล่ะ อารมณ์ชั่ววูบไหม
ฉันทำการสั่งของเกรดต่ำมาลงที่บริษัทแล้ว เงินที่เหลือฉันจะแบ่งให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน และครั้งหน้ามาส่งของอ่ะก็ระวังหน่อยอย่าให้เด็กวัดนั่นมาเจออีกไม่งั้นนะพวกเราซวยแน่ โอ้ยไอเด็กวัดขัดเงินขัดทองฉันจริงๆเลย ข่าวฉันเอาไว้ไม่ได้แล้วสิ เออไม่จริงนะคะพี่หมิวกำลังเข้าใจฉันผิดนะคะ
เข้าใจผิดงั้นเหรอแล้วไอ้ของที่คุณภาพต่ำๆเนี่ยที่กองอยู่หลังออฟฟิศเนี่ยมันหมายความว่าไง
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะคือฉันสั่งมาผิดฉันไม่ได้ตั้งใจจะสั่งแบบนั้นมาจริงๆนะคะ
เลิกแก้ตัวได้แล้ว แล้วก็รีบไสหัวออกไปซะก่อนที่ฉันเนี่ยจะเรียกตำรวจมาลากคอแกออกไปที่ผ่านมาฉันคิดว่าแกเป็นคนดีฉันเลยแกล้งลองใจปลอมตัวเป็นขอทาน แล้วก็โชคดีที่ฉันคิดได้ว่าสิ่งที่ฉันทำไปเนี่ยมันไม่พอ คนสมัยนี้เนี่ย มันต้องดูทุกอย่างแล้วฉันเนี่ยก็ได้เห็นเนื้อแท้ของคนจิตใจต่ำๆแบบแกเนี่ย เป็นยังไงล่ะตาเจผู้หญิงของแกเนี่ยเกือบพาบริษัทซวยแล้วไหมล่ะ
ขอโทษครับพี่หมิวคราวหน้าคราวหลังผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ ส่วนนายปอ ที่ผ่านมาฉันต้องขอโทษนายด้วยนะที่พูดจาไม่ดีกับนายอ่ะ แถมยังเป็นหัวหน้าที่ไม่ได้เรื่องอีก แล้ว แต่ทั้งๆที่ฉันทำไม่ดีกับนายซะขนาดนั้น แล้วทำไมนายถึง
ก็เพราะว่าคุณน่ะเป็นหัวหน้า แล้วผมก็รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนดีผมก็เลยอยากให้คนอื่นมองคุณในทางที่ดีด้วย แต่ก็แค่คุณยังไม่โตเท่านั้นแหละ หลังจากนี้ผมหวังว่าคุณจะช่วยแบ่งเบาภาระของพี่สาวคุณได้นะ
ขอบคุณนายมากจริงๆนะที่ช่วยฉันมาโดยตลอดอ่ะ งั้น ต่อไปนี้ นายก็มาเป็นเลขาที่นี่นะ
จริงเหรอครับ
จริงสิไม่ว่านายเนี่ยจะมาจากไหนนายเป็นใครแต่ที่นี่มันได้พิสูจน์แล้วว่านายก็ทำได้เหมือนกัน ต่อจากนี้ฉันอนุญาตให้นายมาเป็นเลขาของท่านประธานบริษัท แล้วสามารถจัดการประธานได้เลย ถ้าวันไหนเนี่ยออกนอกลู่นอกทางอีก
จะไม่มีวันนั้นแน่นอนครับ
ฉันเลือกคนไม่ผิดจริงๆ
ทำไมวะเนี่ยอ๋อ
เลือดยังออกไหม